นะครับ คุณ PrachayaBu กระจ่างนะครับ บ้านบัวหลวงก็ไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดขอบคุณนะครับคุณพี่แดงนะครับคุณพี่แดงร่มเกล้าคณะกรรมการชุมชนป้ายแดงเลยนะครับนี่พี่สาวที่น่ารักนะครับ นางเอกนุกูลรัศมีก็รัก คุณพี่แดงประดุจดังแม่นะครับมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันตลอดคุณพี่แดง อ๋อน้องแท็กซี่นะครับเบอร์นาเกตลูกชายของ ตาเรืองนะครับตาเรืองนะโอ้ผมก็จะลืมนึกไม่ออก นะครับผมก็มีนี่แหละนะครับ พี่แดงนี่แหละพี่แดงร่มเกล้าแล้วก็ พี่สาวอีกหลายๆท่านนะครับที่ คอยให้กำลังใจแล้วก็ ช่วยเหลือบ้านบัวหลวงมาตลอดไม่ว่ามีงานอะไรนะครับพี่แดงก็จะช่วยเหลือ มาตลอดนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ปกติงานนี้ก็จะเอาพี่ทำกับข้าวแหละแต่เผอิญว่าเขามีแฟนคลับบ้านบัวหลวงหลายท่านที่เสนอมานะครับก็เลยไม่ได้ใช้พี่แดง บริการพี่แดง